โรคหัวใจขาดเลือดหมายถึงโรคที่เกิดเนื่องจากหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบหรือตันทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมีเลือดไปเลี้ยงลดลงหรือไม่มีเลยเป็นผลให้การทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติหากรุนแรงจะทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายได้การที่หลอดเลือดเลี้ยงหัวใจตีบหรือตันนั้นส่วนใหญ่แล้วเกิดจากหลอดเลือดแข็งตัวขึ้นเนื่องจากมีไขมันสะสมในผนังด้านในของหลอดเลือดเป็นผลให้ทางที่เลือดไหลผ่านแคบลงเลือดไหลไม่สะดวกกล้ามเนื้อหัวใจจึงได้รับเลือดน้อยกว่าปกตินอกจากนั้นยังอาจเกิดจากเกล็ดเลือดและลิ่มเลือดอุดตันได้อีกด้วยอาการที่สำคัญของภาวะหัวใจขาดเลือดคืออาการเจ็บแน่นหน้าอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะออกแรงพักแล้วดีขึ้นโดยจะรู้สึกแน่นๆอึดอัดบริเวณกลางหน้าอกหรือค่อนมาทางซ้ายเจ็บลึกๆหายใจไม่สะดวกอาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วยเช่นคลื่นไส้อาเจียนเหงื่อแตกใจสั่นหน้ามืดบางรายนอกจากแน่นหน้าอกแล้วยังอาจเจ็บร้าวไปที่หัวไหล่แขนหรือคอครับส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนั้นมีดังนี้ครับโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง ซึ่งพบได้บ่อยและต้องระมัดระวังอย่างมาก เพศชายหรือเพศหญิงในวัยหมดประจำเดือน โดยเพศชายมีโอกาสเกิดโรคหัวใจขาดเลือดมากกว่าเพศหญิง 3-5 เท่า อ้วนและไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มีบุคลิกภาพเจ้าอารมณ์โกรธโมโหง่าย เครียดเป็นประจำ และมีประวัติโรคหัวใจขาดเลือดของคนในครอบครัวครับผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวนี้จำเป็นต้องได้รับการตรวจหัวใจ นอกจากนี้ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็ยังมีอีกครับ เช่นการสูบบุหรี่และภาวะกรนรุนแรง หรือภาวะหยุดหายใจระหว่างหลับ ซึ่งมีหลักฐานชัดเจนแล้วว่าทำให้ผู้ป่วยขาดออกซิเจน เป็นผลให้หลอดเลือดเสื่อมเร็วและสามารถกระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดอุดตันได้ง่ายขึ้นครับนอกจากผู้ป่วยจะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลันจากลิ่มเลือดแล้ว ยังมีผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องระวัง คือกลุ่มที่มีภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบ ซึ่งลิ่มเลือดยังไม่อุดตัน ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีอาการเฉพาะเมื่อหัวใจทำงานหนัก คือตอนที่ออกแรงและหัวใจเต้นเร็ว สาเหตุของโรคหัวใจขาดเลือดมักจะเกิดจากปัจจัยหลายอย่าง ผู้ที่มีปัจจัยเสี่ยงหลายข้อก็จะมีโอกาสเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้มากกว่าผู้อื่นครับ และมักมีความรุนแรงของโรคมากกว่าผู้ที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลยการป้องกันการเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดที่สำคัญ คือการควบคุมปัจจัยเสี่ยงที่เป็นสาเหตุของโรค โดยเฉพาะการควบคุมและรักษาโรคที่พบร่วมต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง อ้วน และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ครับ เช่น การสูบบุหรี่ ควบคุมน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ไม่ให้อ้วนจนเกินไป การออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างสม่ำเสมอ ครั้งละ 30 นาที อย่างน้อย 5 ครั้งต่อสัปดาห์ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น ปลา ผัก และผลไม้ งดการรับประทานอาหารที่มีรสมันจัด หรือมีคอเลสเตอรอลสูง และที่สำคัญต้องผ่อนคลายจิตใจเพื่อลดภาวะเครียดครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ห้ามปล่อยไว้ ควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเจ็บตรงกลางหน้าอกเยื้องลงมาทางลิ้นปี่เล็กน้อย จุกแน่นอึดอัด บางทีร้าวไปถึงคอหอยไหล่ซ้าย ข้อศอก หรือท้องแขนด้านซ้าย กรามหรือคอด้านซ้าย บางรายอาจมีอาการใจหวิว ใจสั่น ชีพจรเต้นเร็วหรือช้ากว่าปกติ เหงื่อซึมหน้ามืดหมดสติ อาการเหล่านี้คือสัญญาณอันตรายของโรคหัวใจขาดเลือดครับ อันตรายแบบนี้ควรรีบป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ โดยหมั่นดูแลสุขภาพนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมแชร์และบอกต่อ และอย่าลืมกด Subscribe ให้สุขศึกษาน่ารู้ด้วยนะครับ